นี่นะคะ shio pan ของเปิ้ลค่ะนะคะ ขนมปังเกลือนะคะสไตล์ญี่ปุ่นหอมเนยย่างมากๆเลยค่ะ ความกรอบ นะคะ ด้านล่างจะมีความแบบเป็นเนยตอนเราอบนะคะ จะมีความแบบเป็นเนยละลายนะคะ แล้วมันจะเหมือนขนมปังย่างเนยนิดๆนะคะ ด้านล่างนะ วิธีทำไม่ยากเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปชมวิธีทำอย่าลืมกด subscribe และถ้าชอบใจวิดีโอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
ขั้นแรกนะคะเปิ้ลใส่น้ำนะคะ ลงในอ่างผสมค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ คนให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ น้ำไม่ใช่น้ำเย็นๆนะคะ เมื่อเกลือและน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ เราจะใส่ยีสต์นะคะ อันนี้วิธีเก็บยีสต์ของเปิ้ลนะคะ เปิ้ลใช้จนหมดซองเลย ตัดเล็กๆนะคะ แล้วก็ ม้วนเก็บธรรมดาในตู้เย็นนะคะ ยีสต์นะคะ 1 ช้อนชาค่ะ คนให้ยีสต์ละลายค่ะ จากนั้นนะคะ แป้งทำขนมปังค่ะ คนจนหมดผงแป้งค่ะ ใครนวดเครื่องนวดได้นะคะ นวดมือก็นวดได้นะคะ นะ แล้วแต่ถนัดเลยนะคะ ใครจะใช้เครื่องหมีเครื่องทำขนมปัง ได้หมดเลยนะคะ เมื่อหมดผงแป้งดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เนยนะคะ นะ หลังจากใส่เนย แป้งจะแฉะขึ้นเป็นเรื่องปกตินะคะ นะ นวดไปก่อนให้เนยเข้าไปในแป้งก่อนนะคะ ใครนวดมือ หลังใส่เนยไปแล้วแป้งจะแฉะติดมือเป็นเรื่องปกตินะคะ อย่าเพิ่งเติมแป้งนะ นวดให้เนยเข้าไปก่อนนะคะนะ ใครนวดเครื่องนวดจนฟิล์มเลยค่ะ นวดมือนวดสลับฟาดก็จะฟิล์มไวนะคะ มันจะใช้เวลานวดอยู่ที่ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ทั้งนี้อยู่ที่แรงของแต่ละคนแล้วก็แรงของแต่ละเครื่องด้วยนะคะ แรงไม่เท่ากัน เวลานวดไม่เท่ากันนะคะ นวดจนขึ้นฟิล์มได้เลยค่ะ เมื่อโดเนียนดีแล้วนะคะ เนี่ยรวมกันเป็นก้อนแบบนี้นะคะ พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพักแป้งเลยนะคะ เฟิ่นเอามือลูบน้ำมันเล็กน้อยนะคะหยิบโด <coughs> ขึ้นมานะคะ กวาดขึ้นมาจากโถ ใส่น้ำมันลงในอ่างเล็กน้อยนะคะก้นอ่างกันติด นะคะสักครึ่งช้อนชาก็พอ ทาค่ะให้ทั่วๆแล้วก็ ทาที่โดด้วยนะคะ ลูบโดให้เป็นก้อนตึงดีนะคะพักแป้งค่ะเราจะพักแป้งอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงนะคะนะเป็นเวลาประมาณนะคะอาจจะช้าเร็วต่างกันแล้วแต่อุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านนะคะดูให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะพักแป้งค่ะ ระหว่างที่พักแป้งนะคะเราจะมาเตรียมเนยนะคะก้อนละประมาณ8กรัมนะคะ 5-8 กรัม8ก้อนนะคะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ8กรัม นะคะ8ก้อนค่ะ เมื่อตัดเนยครบแล้วทั้ง8ก้อนนะคะก้อนละ8กรัมนะคะจากนั้นนะคะเปิ้ลจะคลุมพลาสติกแรปนะคะเอาไว้ แล้วพักเอาไว้ในช่อง freeze ค่ะ freeze นะคะไม่ใช่ช่องธรรมดานะคะแช่ freeze นะคะ ตอนนี้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ นี่เรียบร้อย เดี๋ยวเราเอาออกมาชั่งแล้วก็ขึ้นรูปกันนะคะ เป็นรูปแป้งที่มือเล็กน้อยนะกันติด ก้อนละประมาณ57กรัมนะคะเดี๋ยวเราจะ ตัดก้อนละ57กรัมโดยประมาณ นะคะ8ก้อน เดี๋ยวเราชั่งอีกทีนะคะ ให้ได้ประมาณ57กรัม55ทั้งหมด8ก้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะ มา เปิ้ลจะม้วน ไล่ลมนะคะแล้วม้วน เป็นประมาณ แบบนี้นะคะ คล้ายๆแครอทนะคะพักเอาไว้ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะคลุมผ้านะคะ พักเอาไว้นะคะให้กลูเตนคลายตัวนะคะสักประมาณ15นาทีค่ะพักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามารีดขึ้นรูปกันนะคะ เปิ้ลหยิบขึ้นมา1ก้อน นะคะที่เหลือเราก็คลุมผ้าพักปิดเอาไว้นะคะ ถ้ากลัวติดนะคะให้โรยแป้งเล็กน้อย บางๆนะคะกันติด เราจะรีดยาวๆนะคะ นะหัว กว้างประมาณ 5-6 เซน ก็ได้นะคะแล้วก็ยาวๆยาวเนี่ย รีดแล้วดึงรีดแล้วดึงนะคะ ยาวประมาณ30เซน ด้านบนก็กว้างนิดหนึ่ง จากนั้นนะคะหยิบเนย ขึ้นมานะคะที่เราทำเอาไว้เนยก้อนนะคะวางไปตรงกลางแบบนี้นะคะ พับค่ะ ม้วนค่ะ จะได้แบบ นี้นะคะเราเอาด้านนี้วางบนถาดอบนะคะ นะเป็นแบบนี้ค่ะ เปิ้ลขึ้นรูปเรียบร้อยดีแล้วนะคะทั้ง8ชิ้นนะคะนะ วางห่างๆกันนิดนึงนะคะจากนั้นนะคะพักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะพักแป้งค่ะพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเปิ้ลพักไปประมาณ40นาทีนะคะนะจากนั้นนะเดี๋ยวเราจะฉีดน้ำด้านบนนะคะเปิ้ลใช้สเปรย์นะคะ ฉีดให้ทั่วๆนะคะบางๆนะคะจากนั้นนะคะเราจะใช้เกลือเม็ดนะคะเปิ้ลมีเกลือสีชมพูนะคะใครมีเกลือธรรมดาก็ได้เกลือแบบไหนก็ได้นะคะโรยด้านบนค่ะ จากนั้นนะคะนำอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะสีสวยน่าทานมากเลยชิโอะปังนะคะด้านบนใครจะไม่ทาเนยเลยก็ได้ใครจะทาก็ได้นะคะเพราะเอาเนยที่ละลายเนี่ย จากตัว ที่ถาดนะคะทาบางๆนะเขาจะมีเนยละลายออกมาตอนที่อบนะคะมันแตะบางๆนะคะไม่เยอะไม่เยอะ เอาแค่ตรงเนี้ย นะคะแตะบางๆให้สีเขาเงาๆใครชอบด้านๆก็ได้เพราะว่า เชฟญี่ปุ่นบางคนเขาก็อบแบบด้านๆนะคะบางคนเขาก็ เป็นแบบเงาๆ หรือใครจะใช้เนยนิ่มก็ได้นะคะ ปาดๆสุกเรียบร้อยดีแล้วนะคะ ชิโอะปังของเปิ้ลนะคะ นะ ก็จะกรอบนอกนุ่มใน นะคะ สไตล์ญี่ปุ่น เป็นขนมปังเค็มๆค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้เปิ้ลลาไปก่อนนะคะ กับชิโอะปัง สวัสดีค่ะ